วีรบุรุษผู้พิฆาต ตอน โฉมสะคราญรถหอม ยามสนธยาบนทางหลวงสายใหญ่ แถบมณฑลห่อปัก ปรากฏผงคลีคละคลุ้งอบอวน และเห็นอาชาตัวหนึ่งกำลังตะลุยตะบึง ด้านหลังยังมีม้าพ่วงผีสี่ตัว ควบขับตามติด ดังเหินบิน ทั้งสองฝ่ายทอดระยะห่างกันประมาณครึ่งลี้ อาชาตัวแรกที่นำหน้าพันสลาทางหลวง มุ่งสู่ท้องทุ่งรกร้างข้างทาง ผู้โดยสารอาศัยวิชาขับขี่อันเชี่ยวชาญเร่งรุดเป็นระยะทางเจ็ดแปดลี้ แล้วจึงย่างเข้าสู่ถนนหลวงอีกสายหนึ่ง จวบจนบัดนี้บุรุษบนหลังม้าค่อยระบายลมหายใจยาวๆ ร่างบางเหียนม้ากวาดมองรอบๆ พบว่าทางเบื้องหน้ามีแสงไฟสว่างไสว สำเนียงจากเครื่องดนตรีหลายชนิดแว่วกระทบโสต ยามนี้ลมหนาวเหน็บพัดพร่างพรูดังนั้นมิรีรอลังเลกระตุ้นม้ามุ่งตรงไป และเห็นเป็นหมู่บ้านหลังใหญ่ หน้าประตูแขวนโคมไฟ ประดับธงถิว คล้ายดังกำลังดำเนินพิธีมงคลอยู่ บริวารประจำหมู่บ้านร่างกำยำสองคน รีบดาหน้าออกมาต้อนรับ น้อมกายกล่าวว่า ขอเรียนถามนามสูงส่ง บุรุษบนหลังม้างงงันไปวูบหนึ่งกล่าวว่า ผู้น้องเพียงผ่านทางมา ผู้ต้อนรับยังมีรอยยิ้มเกลื่อนกลาด กล่าวว่า ประมุขหมู่บ้านเราที่น้ำซัวจัดงานเลี้ยงต้อนรับผู้กล้าหาญทั่วแผ่นดิน ท่านแม้ไม่ใช่มุ่งมาอวยพรโดยเฉพาะ แต่เมื่อผ่านทางมาก็ขอเชิญให้เกียรติและแวะเยี่ยมเยือน ผู้ต้อนรับคารมและคมข่าย เลิศล้ำ และเห็นบุรุษผู้โดยสารบนหลังม้ามีอภรณ์ชุดรัดกุม กลางหลังสะพายกระบี่ยาว แม้มีอายุเพียง สิบแปด สิบเก้า ปี แต่บุคลิกสง่างามยิ่ง ใบหน้าแม้ผ่านการตรากตรำ ยังไม่อาจปกปิดเขาความคมคายหล่อเหลาได้ บุรุษหนุ่มกระพริบตากล่าวว่า กล่าวตามความสัตย์ผู้น้องมีอริบาดหมางกับผู้เหี้ยมหาญแห่งบูลิมส่วนหนึ่ง ถูกฝ่ายตรงข้ามไล่ล่ามาถึงที่นี่ ท่านประมุขหมู่บ้านแซ่ชี่ เป็นชนชั้นอาวุโสไหนเลยกล้าสร้างความวุ่นวายให้กับท่านหรือ ผู้ต้อนรับประจำหมู่บ้าน ตระกูลชี่อุทานดังอ้อ ขณะนั้นเสียงกระพรวน ดังระรัว สดใส รถม้าโออาคันหนึ่ง ควบขับออกมาจากภายใน ประทุนรถม้าทั้งสี่ข้างเป็นสีเหลืองอ่อน ประดับม่านสีแดงห้อยพลิ้ว กอบกับอาชาพ่วงผีที่ใช้เทียม ยังแขวนกระพวน สีเงิน นับเป็นลักษณะอันงดงามแพรวพลายตา ยามนั้นรถม้าพลันหยุดยั้งลง ม่านหน้าต่างเลื่อนขึ้นเล็กน้อยปรากฏเข้าหน้าเครื่องซีกที่ขาวผุดผ่อง บุรุษหนุ่มโบนาชามิเพียงสังเกตพบว่าบุคคลในรถกำลังจ้องมองมา ยังทราบว่าคนข้างในเป็นอิสตรี ต้องมาเกิดความพิศวงคลางแคลงคำนึงขึ้นม่านราตรีเริ่มคลี่กลางสตรีนางนี้ยังจะเร่งรถไปที่ใดหรือ ผู้ต้อนรับประจำหมู่บ้านรีบสาวเท้าเข้าไปบอกเล่าเหตุการณ์ให้ทราบภายในรถม้าจึงแว่วเสียงที่ไพเราะสะดโสดว่า เชื้อเชิญมันเข้าไปไม่ต้องกังวลผู้ไล่ล่า ผู้ต้อนรับประจำหมู่บ้านส่งเสียงรับคำเสียงกระพวนพลันดังขึ้นรถม้าพลันควบขับจากไปบุรุษหนุ่มพอได้ยินก็พลิ้วกายลงจากหลังม้าค้นเสื้อยาวสีเขียวอ่อนจากห่อผ้าที่หลังอานม้ามาสวมใส่ มอบกระบี่และพาหนะให้กับผู้ต้อนรับคนหนึ่งพาติดตามผู้ต้อนรับที่ร่วมปราศัยเข้าสู่หมู่บ้านเดินพลางถามว่า ท่านประมุขแซ่ชี่วันนี้มีงานมงคลใดหรือ ธิดาประมุขหมู่บ้านเราวันพรุ่งจะเข้าพิธีวิวาห์นับเป็นเรื่องใหญ่ของหมู่บ้านเราในรอบยี่สิบปี ท่านประมุขได้ส่งเทียบเชิญนักสู้ทั่วแผ่นดินจัดงานเลี้ยงรวมสามวัน ยังมีคณะงิ้วผลัดการแสดงบนเวทีวันนี้เป็นคณะงิ้วลือชื่อจากเมืองหลวงท่านประมุขกับแขกเรือหลายร้อยท่านกำลังทัศนาในห้องโถง บุรุษหนุ่มชุดเขียวโงศีรษะเป็นเชิงรับทราบ ยามนี้มาถึงห้องโถงใหญ่แล้ว แลเห็นทั่วทั้งสี่ด้านแขวนดวงประทีปกึ่งกลางสร้างเป็นเวทีคลื่นเสียงดังอื้ออึงตลอดทั่วห้องโถง ใหญ่แออัดด้วยผู้คนจำนวนมาก ผู้ต้อนรับชี้มือไปยังหน้าเวที บอกว่าประมุขหมู่บ้านอยู่ที่นั้นบุรุษหนุ่มชุดเขียวจึงกวาดสายตามองตามพบว่าทางแถวหน้า จัดเก้าอี้นวมไว้เจ็ดตัวแต่มีบุรุษผู้เดียวนั่งอยู่เท่านั้น พอพบผ่านประมุขหมู่บ้านตระกูลชี่บุรุษชุดเขียวพลันประเกิดความรู้สึกประทับใจยิ่ง ประมุขชี่น้ำสัวเรือนร่างสูงสง่าเขาหน้าสดใสมีแววเหี้ยมหาญหน้าระย่นย่อ ผู้ต้อนรับพอจากไปบุรุษชุดเขียวก็สอหาที่ว่างทางขวามือของห้องโถงทรุดนั่งลง สมาธิสับสนรวนเลมากกว่าตาไปยังประตูห้องโถงอยู่เสมอ ประมาณชั่วหม้อข้าวเดือดหน้าประตูห้องโถงพลันปรากฏเงาร่างห้าสายขึ้น หนึ่งในจำนวนนั้นคือผู้ต้อนรับประจำหมู่บ้าน หนึ่งในสี่เป็นบุรุษกลางคนศีรษะใหญ่โตดวงตาดุร้ายคล้ายด่างมีสังฐานะสูงส่งกว่าผู้ร่วมทางมา นอกนั้นเป็นบุรุษสวมชุดยาวหน้าตาเลือดเย็น อีกสองคนล้วนเป็นบุรุษวัยฉกรรจ์ชุดรัดกุม ม่านแม้นมันทั้งสองจะมีศักดิ์อ่อนด้อยกว่า แต่อิริยาบถยังเย่อหยิ่งผยองนัก บุรุษทั้งสี่ใช้สายตาที่คมกล้าสำรวจมองกลุ่มคน บุรุษชุดเขียวต้องรีบก้มศีรษะ แต่ยังถูกอาคันตุกะเสื้อยาวพบเห็น กระซิบบอกกับพวกพ้องดังนั้นประกายตาแปรสายล้วนเขม้นมองมายังบุรุษหนุ่ม บุรุษกลางคนผู้มีศักดิ์สูงส่งพลันโบกมือให้กับสองชายฉกรรจ์ชุดรัดกุมที่ร่วมทางมา มันสองจึงรีบสาวเท้ามายังบุรุษหนุ่มชุดเขียวหมายสกัดคุมตัวไว้ ยามนั้นประมุขหมู่บ้านชี้น้ำสัวพันผุดลุกขึ้นก้าวย่างมาที่หน้าประตู ส่วนบุรุษหนุ่มชุดเขียวพอแลเห็นชายฉกรรจ์สองคนแยกย้ายกันคุกคามมาสีหน้าเปลี่ยนเป็นผิดปกติรีบผุดลุกขึ้นก้าวยาวๆถอยไปด้านหลัง ประจวบเหมาะกับพบเห็นว่ามีประตูด้านข้างบานหนึ่งจึงไม่ขบคิดใคร่ควรผลักประตูพุ่งเข้าไปทุ่มเทฝีเท้าวิ่งตะบึงอย่างสุดตัว ชายกันทั้งสองต่างคาดคิดไม่ถึงว่าบุรุษหนุ่มผู้นั้นจะกล้าล่วงล้ำเข้าสู่ตึกในต้องตะลึงลานไปชั่ววูบในสุดยังตามติดโดยไม่ยอมละเว้น เหตุการณ์ทางด้านนี้ทุกผู้คนในห้องโถงต่างไม่สังเกตพบเห็นชี้น้ำสัวพอก้าวมาต้อนรับก็หัวเราะฮาฮากล่าวว่า ผู้กล้าหาญสมญาเพกเล็กซิ่ว หัดอาศินิบาต เนี่ยโฮงถึงกับให้เกียรติมายังมีท่านเฉาเหียก็เป็นอาคันตุกะที่คาดคิดไม่ถึง วาจาชะกักไปเล็กน้อยค่อยกล่าวสืบต่อเนี่ยเฮียตอนนี้เป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยทหารรักษาองครักษ์เฉาเฮียก็รับตำแหน่งในหน่วยรักษาพระองค์ท่านทั้งสองล้วนมีภาระยุ่งเหยิงไม่ทราบยังมีเวลาว่างออกจากเมืองหลวงได้อย่างไรหรือ บุรุษกลางคนที่นำหน้าสมญาหัดอาศินิบาตเนี่ยหงส่งสำเนียงอันกังวานสถานโสดตอบว่า ชี่เฮียเร้นกายมิคบหากับคนภายนอกมาสิบกว่าปี นี่นับเป็นคราแรกที่ปรากฏโฉมหน้าผู้น้องย่อมต้องเร่งรุดมาน้อมเยือน อาคาตุกะทั้งสองจึงถูกชี้น้ำสัวเชื้อเชิญเข้าห้องโถงพำนักบนเก้าอี้ยามนั้นพลันปรากฏบริวารประจำหมู่บ้านผู้หนึ่งวิ่งตะบึงเข้ามา รายงานเสียงกังวานว่า กิมตอใต้เฮียผู้กล้าหาญดาบทองจูกงเม้งให้เกียรติเร่งรุดมา ชี้น้ำสัวรีบโบกมือให้คณะงิ้วบนเวทีหยุดการแสดงสาวเท้าก้าวออกจากห้องโถงอาคันตุกะหลายร้อยคนที่ชุมนุมในห้องโถงใหญ่พลอยบังเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายประกายตาทุกคู่สาดพุ่งไปที่หน้าประตู ชั่วครู่ให้หลัง ชีน้ำสัวก็นำพาบุรุษกลางคนอาภรณ์ชุดสมถะอิริยาบถนุ่มนวลบนใบหน้ามีรอยแย้มยิ้มผู้หนึ่งก้าวเข้ามา ชนชาวบูลิมจำนวนหนึ่งผุดลุกขึ้นแสดงความคารวะ ชี้น้ำสัวเป็นเสียงร้องดังๆว่า ท่านผู้นี้ได้รับการเชิดชูเคารพจากทั่วทั้งแผ่นดินผู้กล้าหาญดาบทองจูโกงเม้ง ผู้กล้าหาญดาบทองยิ้มแย้มพางประสานมือคารวะต่อทุกผู้คน ประกายตาที่วาววับดังสายฟ้ากวาดมองไปรอบๆคล้ายดังกำลังค้นหาสิ่งใดอยู่ จากนั้นทั้งหมดทยอยกันหาที่นั่งผู้กล้าหาญดาบทองพันโบกมือขึ้นพันปรากฏ คนสองคนสาวเท้าเข้ามา ผู้กล้าหาญดาบทองแนะนำต่อชี่น้ำสัวว่านี่เป็นศิษย์อันต่ำสามของข้าพเจ้า หนึ่งในสองเป็นบุรุษฉกรรจ์อายุสามสิบเศษจัดอยู่ในอันดับสองนามโจ้เสียว อีกผู้หนึ่งเป็นบุรุษหนุ่มสง่างามอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีนามโคยเกียงบนแก้มซ้ายของมันยังมีรอยแส้สีเขียวประทับอยู่เส้นหนึ่ง ผู้กล้าหาญดาบทองรอจนแขกเหรื่ออื่นๆสนใจกับการแสดงบนเวทีดังเดิมจึงกล่าว ข้าพเจ้าชั่วชีวิตไม่เคยกระทำเรื่องราวอดสูละอายใจ บัดนี้กลับมีวาจาหลายประโยคที่ไม่สะดวกต่อการให้บุคคลผู้อื่นได้รับทราบ ชี่น้ำสัวมีสีหน้าพิศวงสงสัย แต่หัตถ์อสินิบาตที่นั่งร่วมอยู่ด้วยคล้ายดังรับทราบมาก่อนจึงมีสีหน้าเป็นปกติ ผู้กล้าหาญดาบทองถอนใจเบาๆกล่าวต่อ สำหรับเรื่องนี้จำต้องบ่งบอกต่อชี่เฮียเนื่องจากศิษย์คนที่สี่ของข้าพเจ้า ได้ละเมิดข้อบัญญัติประจำสำนักเตลิดหลบหนีหายสาบสูญไป ข้าพเจ้าเกรงว่ามันจะฉกฉวยโอกาสปะปนเข้ามาในหมู่บ้านนี้ ชี่น้ำสัวกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะบงการให้ผู้คนตรวจค้นดู นั่นกลับมิกล้าเพียงแต่มันหากไม่ก่อกวนเรื่องราวอีกก็ให้แล้วกันไปเถอะ หัตถ์อสินิบาตเนี่ยหงที่อยู่ด้านข้างกล่าวสอดว่า ผู้น้องตลอดเวลาเลื่อมใสในความประพฤติของจูเฮียแต่เกี่ยวกับเรื่องนี้รู้สึกไม่เห็นพ้องด้วย ชี่น้ำสัวมีสีหน้าสงสัยกล่าวว่า พี่ท่านคงไม่เห็นผลกระมัง เมื่อมินานมานี้ผู้น้องได้แวะไปกราบพบจูเฮียประจวบเหมาะกับพบพานเรื่องราวที่ศิษย์ทรยศผู้นั้นนามซีเล้ง ละเมิดกฎระเบียบเตลิดหนีพวกท่านสันนิษฐานดูว่าซีเล้งผู้นี้ล่วงล้ำข้อบัญญัติใดหรือ ผู้กล้าหาญดาบทองจูโกงเม้งฝืนหัวเราะกล่าวว่า เนี่ยเฮียเฮียได้กล่าวแล้ว แต่หัตถ์อสิริบาทเนี่ยหงกลับปฏิเสธกล่าวว่า ไม่ผู้น้องไม่อาจไม่พูดดิรัจฉานนี่ละเมิดกฎบัญญัติกามราคะถึงกับมีความคิดข่มขืนย่ำยีสตรีในการปกครองของจูเฮีย ยังประเสริฐที่ถูกพบเห็นแต่ศิษย์คนโตของจูเฮียนามเอี้ยกังก็ถูกศิษย์ทรยศนี้ประทุษร้ายจนบาดเจ็บสาหัส ประมุขหมู่บ้านชี้น้ำสัวก็มีสีหน้าเดือดดาลข้างแค้นแต่ผู้กล้าหาญดาบทองกลับทอดถอนใจกล่าวว่า ขอเพียงมันกลับใจได้สำนึกภายหน้าขณะท่องเที่ยวมิกระทำการผิดทำนองคองธรรมอีกความประพฤติแต่หนหลังยังคงแล้วกันไปเถอะ หัตอาสินิบาตกล่าวอย่างขุ่นแค้น จูเฮียมักคำนึงว่าซีเล้งเป็นทายาทกำพร้าของสหายผู้ล่วงลับ จึงไม่อาจตัดใจอำมหิตแต่พวกเราในเมื่อรับทราบเรื่องราวนี้ย่อมไม่อาจอภัยละเว้นมันได้ และความจริงก็เป็นไปตามการคาดคะเนของจูเฮียซีเล้งตอนนี้อยู่ในหมู่บ้านนี้ผู้น้องได้ส่งคนเฝ้าควบคุมมันขอเพียงจูเฮียโผล่ศีรษะอนุญาตผู้น้องจะปลิดศีรษะมันมาน้อมสนองเอง ชี่น้ำสัวเพิ่งทราบสาเหตุที่ผู้กล้าหาญดาบทอง พยายามทักท้วงไม่ให้เปิดเผยเรื่องราว ดังนั้นจึงมาเกิดความนิยมเลื่อมใสยิ่งขึ้น และสนับสนุนว่าสมควรกำจัดซีเล้งไป เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้กล้าหาญดาบทองจึงอนุโลมด้วยสีหน้าอันสะทกสะท้าน ยามนั้นผู้ช่วยของหัตถ์อาสินิบาตเฉาเหี่ยปราณอุทานว่าสีเล้งหลบหนีเข้าไปในตึกนายของท่านประมุขแซ่ชี่แล้ว ชี่น้ำสัวพ่อฝางจึงกล่าวทุกท่านโปรดวางใจเราจะเข้าไปสักครู่หนึ่งรับรองว่าจัดการเรื่องราวนี้ได้ กล่าวถึงบุรุษชุดเขียวพอบุกฝ่าเข้าสู่ตึกในริมโสตพันได้ยินเสียงฝีเท้าติดตาม มาดังสับสนคำนึงขึ้น ผู้ไล่ล่าทั้งสองล้วนมีพลังฝีมือยอดเยี่ยมขอเพียงถูกไล่ล่าตามทันก็ยากที่จะสลัดหลุดรอดได้ ดังนั้นรีบทุ่มเทวิชาตัวเบาพุ่งข้ามกำแพงและตัวตึกทะลวงผ่านอาคารหลายหลังพันเหลือบเห็นที่เบื้องหน้าเป็นตรอกซอยกว้างใหญ่สายหนึ่ง ขณะวิ่งตะบึงพันพบผ่านรถม้าคันหนึ่งจอดสนิทอยู่คล้ายกับคันที่พบเห็นที่ประตูหน้าหมู่บ้านบุรุษหนุ่มชุดเขียวลังเลเล็กน้อยจากนั้นสาวเท้าพุ่งเข้าไป พอกระโดดปราดขึ้นบนรถ เลิกม่านแล้วกวาดมองพบว่าภายในมีโคมไฟเล็กๆดวงหนึ่งสาดประกายเจิดจ้า จากนั้นบุรุษหนุ่มชุดเขียวถึงกับสะท้านทั้งร่างเนื่องเพราะในตัวรถมีเดินนีนางหนึ่งอาศัยอยู่กำลังผลัดเปลี่ยนอาภรณ์ร่างท่อนบนเปลือยเปล่าผิวกายที่ขาวผุดผ่องถูกแสงสว่างสาดสะท้อนจนละลานตา ดูรีนางนั้นแม้มีสีหน้าแตกตื่นเดือดดาลแต่ไม่ได้ส่งเสียงพันปรากฏประกายสีดำสายหนึ่งพุ่งปราดมาจากข้างกายนางกรีดฉลับใส่ใบหน้าบุรุษหนุ่มชุดเขียวทันที บุรุษหนุ่มชุดเขียวเพิ่งเห็นว่าเงาดำนั้นเป็นแส้หนัง ละเอียดอ่อนเส้นหนึ่งรู้สึกมีพลังรุนแรงปะทะใส่ใบหน้ากลับไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แส้ยาวพอกวาดมาถึงเบื้องหน้าพันร่างกลับยังฉับไวบุรุษหนุ่มชุดเขียวยามนี้เนื่องจากฝ่ายตรงข้ามเปลือยร่างท่อนบนจึงรีบพริ้มตาลงได้ยินดารีนางนั้นอุทานว่า เอ๊ะที่แท้เป็นท่าน บุรุษหนุ่มชุดเขียวพอได้ยินสำเนียงฝ่ายตรงข้ามจึงมั่นใจว่าเป็นดารีในรถม้าที่พบผ่านหน้าหมู่บ้านตระกูลชี่ วงสมองพันปรากฏเข้าหน้านางขึ้นเป็นดาวนีโสภาตาสุกใสเข้าหน้ากลมเกลี้ยงอายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีนางหนึ่ง บุรุษหนุ่มชุดเขียวกล่าวว่า ขอโกเนียโปรดอภัยข้าพเจ้าคิดไม่ถึงว่าในรถม้าจะมีคน ริมโสดแววเสียงสวมใส่เสื้อผ้าเบาๆชั่วครู่ โดยนีโสภานางนั้นจึงส่งเสียงกล่าวว่า ท่านมีน้ำกะไรหรือบุรุษหนุ่มชุดเขียวกล่าวว่าข้าพเจ้าซีเล้ง ขณะตอบคำก็ลืมตาขึ้นช้าๆและเห็นดรีนางนั้นสวมใส่อาภรณ์แล้ว ในมือเรียวงามกระชับแส้อ่อนเส้นหนึ่งตาคู่งามสาดประกายเย็นเยียบ ซีเล้งรู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามมีเจตนาประสงค์ร้ายจึงฝืนหัวเราะกล่าวว่าข้าพเจ้ายินยอมรับการลงทัณฑ์จากโกเนียทุกประการแต่ขอโกเนียโปรดอนุญาตให้ข้าพเจ้าได้ซุกซ่อนกายชั่วคราว เดนีโสภากล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าแซ่ชี่นามอิงบิดาของเราคือชี่น้ำซัว ที่แท้เป็นธิดาของท่านประมุขแซ่ชี่ เฮ้อท่านขึ้นมาเถอะ ซีเล้งรีบมุดกายเข้าไปในรถ นั่งสงบอยู่มุมหนึ่งทุกอิริยาบถล้วมสำรวมเปี่ยมมารยาท แต่ชี่อิงกลับเขม้นหมอกอย่างเยือกเย็นกล่าวว่า สือแปะข้าพเจ้าเคยบ่งบอกว่าบุคคลที่เปลือกนอกท่าทางสำรวมต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวด ในใต้ล่ามีแต่ผู้คนที่จอมปลอมท่านก็คงเป็นบุรุษประเภทนั้นซีเล้งกล่าวอย่างขมขื่น ข้าพเจ้ามีชะตาอาภัพมากเคราะห์ถูกใส่คล้ายป้ายผิดโดยไม่มีทางโต้แย้งได้โกเนียจะว่ากล่าวอย่างไรก็ได้เนื่องจากข้าพเจ้าในยามนี้ไม่มีกำลังขัดขืนแล้ว วาจาตอนท้ายของท่านไหนเลยนับเป็นชายชาติชาตรีได้หรือ โกเนียเป็นธิดาสูงศักดิ์ย่อมมิทราบการผันแปรของชะตากรรมครั้งกนกข้าพเจ้าก็เป็นทายาทของตระกูลทรงอำนาจได้รับการอบรมอย่างดีเลิศหลังจากเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงครั้งมหันต์แล้วก็มีชีวิตอย่างอเนจอนาถ ชี่อิงรับฟังจนงงงานไป แต่แล้วกล่าวว่า ท่านไม่ต้องกล่าวต่อแล้วมิว่าอย่างไรเราก็ไม่อภัยละเว้น สำหรับโทษฐานของท่านข้าพเจ้าจะลงโทษโดยควักในตาท่านทั้งสองข้างให้ท่านไม่อาจแลเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย ซีเลงสะท้านใจอย่างรุนแรง ชี่อิงกล่าวอย่างไร้ไมตรีว่า ท่านหากมิยินยอมพร้อมใจพวกเราก็มาต่อสู้กันท่านหากเอาชัยข้าเจ้าได้ทุกสิ่งนับว่าเลิกล้มกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าเจ้ามีแต่ขอเสียงแล้ว ชี่อิงรู้สึกสงสัยใจ ในการที่ฝ่ายตรงข้ามกลับรับคำท้าทายแต่ทว่าเขาหน้าของนางก็ยังเย็นชาปราศจากความรู้สึก พลันสะบัดฝ่ามือดับโคมไฟสีเงินในตัวรถผิวกายออกไปด้านนอกทันที ซีเลงได้แต่สาวเท้าติดตามไป ทั้งสองฝ่ายหลังจากพอยืนหยัดมั่นชี่อิงก็ร้างฝ่ามือซ้ายขึ้นสึกกายอีกหนึ่งก้าวเลือนร่างขณะคุกคามเข้าหาคู่ต่อสู้สภาวะฝ่ามือก็ผลักดันออกไป ซีเลงแม้ผนึกลมปราณตราเตรียมอยู่ก่อนแต่พอเผชิญการจู่โจมยังต้องแตกตื่นตระหนกอย่างใหญ่หลวงรู้สึกฝีมือของฝ่ายตรงข้ามเช่นนี้แม้เชื่องช้าเนิบนาบแต่มิว่าคิดหลบหลีกอย่างไรล้วนไม่อาจเลี่ยงพ้น ขณะคิดลงมือสกัดกลับไม่สามารถสอพบช่องโหว่ซีเลงได้แต่ยืนตะลึงลานกับที่วิถีฝ่ามือของชี่อิงได้พุ่งกระจายมาถึงเบื้องหน้าแล้วของเพียงกดกระแทกลงใส่ซีเลงก็จบชีวิตในบัดดล ฉับพลันทันใดเสียงฝีเท้าดังแว่วมาซีเลงสำนึกดีว่าผู้มาย่อมมาสอหาตนแน่นอนต้องคร่ำครวญในใจ ชีวิตของเราจบสิ้นแล้ว เสียงฝีเท้าอุปมาทูตมัจจุราชคิดไม่ถึงว่าชี่อิงพันกล่าวว่ารีบเข้าไปซุกซ่อนในตัวรถ ซีเลงปากอ้าตาค้างแต่แล้วรีบหันกายก้าวขึ้นสู่รถม้าซุกซ่อนร่องรอยไว้ วินาทีนั้นเงาร่างสายหนึ่งพันปรากฏขึ้นเห็นเป็นประมุขหมู่บ้านตระกูลชี่นามชี่น้ำสัว พอกวาดตามองก็พบเห็นชี่อิงกล่าวว่า อิงยี่เจ้ากลับมาแต่เมื่อใดหรือ ชี่อิงรีบมุดกายเข้าไปในรถม้าส่งเสียงตอบว่า ข้าเจ้าเพิ่งมาผลัดเปลี่ยนอาภรณ์ อ้อผู้กล้าหาญดาบทองจูแป๊ะแปะยกย่องเป็นหลุงแซ่จู มีศิษย์ทรยศนามซีเล้งหลบหนีปะปนเข้ามาในหมู่บ้าน เดรัจฉานนั้นมักมากในกามคุณ คิดย่ำยีสตรีในการปกครองของผู้อื่น บิดามีไมตรีอยู่กับผู้กล้าหาญดาบทองจึงมาสอหาหมายกำจัดไป ขณะกล่าววาจาก็สาวเท้ามายังรถม้าคันงามซีเล้งอยู่ในรถไม่มีทางซุกซ่อนกาย จึงมาเกิดความตื่นเต้นตึงเครียดอย่างใหญ่หลวง ทั้งนี้เพราะเพียงแต่ชี่น้ำสัวชะโงกหน้าเข้ามา ร่องรอยก็ถูกเปิดเผย ซีเล้งกระทั่งลมหายใจยังไม่กล้าระบายออก ก่อกลิ้งดวงตามองมายังชี่อิง สร้างความแตกตื่นเป็นที่ยิ่งที่แท้ชี่อิงกำลังปลดเปลื้องอาภรณ์จนเปลือยร่างท่อนบน เนื่องจากนั่งหันข้างให้ส่วนโค้งส่วนเว้าบนร่างกาย จึงปรากฏชัดตา นาสิกของซีเล้งสูดได้กลิ่นกายสาวที่หอมกรุ่น สภาพอันงามสครานล้ำ เปี่ยมเสน่ห์ดึงดูดเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ซีเล้งไม่เคยคาดฝันว่าจะได้พบผ่านมาก่อน ชี่อิงพลันส่งเสียงนุ่มนวลว่า บิดาในละแวกใกล้เคียงนี้ไม่มีร่องรอยของบุคคลผู้ใดเลย เสียงสวมใส่อาภรณ์ของนางดังแว่วออกมาด้านนอก ชี่น้ำสัวทราบว่าธิดาของเขามักผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถม้า จึงเพียงกวาดตามองรอบๆบริเวณตลบหนึ่งกล่าวว่า เจ้าระมัดระวังไว้บิดาจะไปตรวจดูเส้นทางอื่น จากนั้นสาวเท้าจากไป ชี่อิงพลันหันขวับมาทางซีเล้งแค่นเสียงหนักๆกล่าวว่า ท่านเป็นศิษย์ของผู้กล้าหาญดาบทอง แต่วิชาฝีมือกลับหามีความสูงส่งอันใดไม่ ซือแปะข้าพเจ้ากล่าวได้ไม่ผิด มนุษย์เรามิอาจคำนวณอุปนิสัยใจคอโดยอาศัยโฉมหน้าอย่างเดียว ผู้ใดทราบว่าท่านเป็นบุคคลอันโฉดชั่วเลวร้ายหรือ ซีเลงอ้าปากหมายกล่าววาจา แต่แล้วเงียบงันมิโต้แย้ง ชี่อิงยามนี้ผลัดเปลี่ยนอาภรณ์เป็นชุดดำสนิท เสื้อผ้าที่สร้างจากผืนหนัง แม้เบาบาง แต่มีประกายมันมาเมื่อม เอวแน่งน้อยของนาง ประดับสายรัดเอว เสียบมีดสั้นด้ามฝังเพชรอยู่สองเล่ม สภาพเช่นนี้กลับเป็นความงามอีกแบบหนึ่ง ชี่อิงยื่นมือกระชับสายบังเหียน ที่ควบคุมอาชาเทียมรถทั้งสองตัว กระตุ้นเล็กน้อยรถม้าคันงาม ก็ควบขับออกจากที่ ซีเล้งที่นั่งอยู่ในตัวรถ รู้ว่าตนเองถูกนำพาพ้นจากหมู่บ้านตระกูลไป ก็เริ่มมาเกิดความหวั่นไหว มิสบายใจขึ้นมา ความจริงซีเล้งแม้เผชิญหน้ากับความตาย ก็ไม่เคยนำพา แต่ทว่าเหตุเปลี่ยนแปลง เฉพาะหน้านี้กลับสร้างความสงสัย ขบคิดคำหนึ่ง แต่ว่านางที่แท้มีเจตนาอย่างไร คิดเร่งรุดไปที่ใดหรือ และไฉนนางจึงผลัดเปลี่ยนอาภรณ์ชุดนี้ รถม้าพอออกจากหมู่บ้านก็เร่งรุดไปตามถนนหลวงที่ราบเรียบ สองฝ้าข้างทางปลูกต้นเกาเหลียงซีเล้งปลายตาเหลือบแลชี่อิงเพราะว่านางมีสายตาเหม่อลอยครุ่นคิด ซีเล้งล้อมถอนใจคำนึงขึ้น นางโสภาปานี้พลังฝีมือก็สูงเยี่ยมยังมีบิดาที่ทรงบารมีเพียงแต่กลับเป็นบุปผาที่มีเจ้าของวันพรุ่งต้องเข้าพิธีวิวาแล้ว ชี่อิงพันกล่าวว่า ท่านมีพฤติการย่ำยีอิสตรีจริงๆหรือซีเล้งเงียบงันชั่วครู่จึงกล่าว ข้าเจ้าไม่ได้กระทำเรื่องราวเช่นนั้นโกเนียเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านเราเชื่อซีเล้งพลอยมีหน้าตาแตกตื่นถามว่าโกเนียเชื่อมั่นได้อย่างไรหรือ ชี่อิงเบือหน้าไปอีกด้านหนึ่งกล่าวช้าๆว่า ข้าเจ้าในสายตาของท่านคงไม่นับว่าอัปลักษณ์แต่ข้าพเจ้าขณะผลัดเสื้อผ้าท่วงท่าของท่านแสดงถึงการควบคุมตัวเองอย่างดีเยี่ยมแสดงว่าย่อมไม่ใช่บุคคลนั้นชั่วร้าย ซีเล้งมีประกายตาตื้นตันยามนี้รถม้าเริ่มคลอนแคลนไม่มั่นคง พุ่งทะยานไปเบื้องหน้าอย่างรวดเร็วเสมือนด่างกำลังพุ่งลาดสู่ที่ต่ำทั้งสองอยู่ในตัวรถที่มีอาณาเขตจำกัดอยู่ในสภาวะแทบเสียดสีสัมผัสกัน และสภาวะของรถม้าพอรวนเลซีเล้งยามมิทันระวังร่างกายจึงเบนแฉลบ มิเพียงกระแทกถูกชี่อิง ยังกลิ้งไปตามตัวรถกดทับร่างกายของนางไว้ ซีเล้งพอเริ่มสัมผัส กับร่างอันอวบสล่างของชี่อิงก็รู้สึกว่าเป็นสภาพการอันเลวร้ายสาหัสนักแต่ด้วยความลืมตัวได้กวาดสายตาไปยังใบหน้าของนาง แลเห็นชี่อิงพริ้มตาลงใบหน้าแดงเรื่อๆมีความงามล้ำชวนสถานจิตลมหายใจอันรวยรินโชยประทะถูกเป็นกลิ่นหอมจางๆชื่นนาสา ขณะนั้นรถม้ายังคงพุ่งลาดต่ำราวกับห่อเหินบังเกิดความกระทบกระเทือนไม่มั่นคงตลอดรายทางชั่วครู่ให้หลังรถม้าจึงค่อยๆหยุดชะงักลง ชี่อิงขยับร่างดิ้นรนหลุดออกมา ในประกายตาของนางพันทอแววสับสนแต่แล้วพิ้วกายลงจากตัวรถไป ซีเล้งรู้สึกลำบากใจ ได้แต่ติดตามลงไป ท่ามกลางแสงจันทราที่สาดส่องและเห็นที่ซึ่งรถม้าหยุดยั้งเป็นหุบเขาอันล้ำลึกแห่งหนึ่ง ทั่วทั้งสี่ทิศเป็นผนังผาสูงชันรถม้าคงลงมาจากด้านใดด้านหนึ่งทำเลแถบนี้รกร้างสงัดงันยิ่งนัก ชี่อิงลังเลอยู่ครู่ใหญ่จึงสาวเท้าไปด้านทิศบุรพาซีเล้งก็ติดตามไปอย่างกระชั้นชิดซุกซ่อนความคลางแคลงอยู่ในใจ แลเห็นชี่อิงมุ่งตรงสู่ถ้ำมหึมาแห่งหนึ่ง พอก้าวเข้าไปข้างในพริบตาเดียวก็ปรากฏแสงอันอ่อนจางสว่างวูบซีเล้งค่อยแลเห็นสภาพแวดล้อม แลเห็นนี่เป็นถ้ำที่มีความกว้างกว่าตรงปากถ้ำเสียอีกผนังรอบกายล้วนเป็นดำทะมึนดังนั้นชี่อิงแม้จุดโคมไฟซึ่งแขวนอยู่บนผนังขึ้นก็ยังมืดทึบยิ่งนัก ภายในถ้ำเวิ้งว้างปราศจากสิ่งใดชี่อิงสาวเท้าไปยังส่วนลึกยื่นมือปาดเบาๆบนผนังพลันปรากฏโพรงที่กว้างสามเชี้ยขึ้นแห่งหนึ่ง ยามนั้นลมเยือกโชยกระหน่ำความหนาวเหน็บข่มขู่ผู้คนแสดงว่าภายในโพรงมิเพียงลึกล้ำสุดอย่างคาดยังอาจเป็นปากทางระบายความเย็นจากพื้นใต้ดินด้วย